Oh my god หน้าล็อบบี้สวยมาก แต่ก่อนที่ซินดี้จะพาเพื่อนๆไปตะลุย patch ใหม่อัปเดตใหญ่ครั้งนี้มีอะไรให้ดูให้ชมกันบ้าง
อัป
ขอนำบรรยากาศใน stream เพิ่งเกิดแบบสดๆร้อนๆ
ที่
เมื่อคนดูถึงกับต้อง donate มาอ้อนวอน แข่งกันโดนลดเพิ่มเวลา ถึงกับขั้นที่ว่าต้องยอมแงะกระปุกมา คนละ ยี่สิบ สามสิบ แอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าขำจนปอดโยกอะมันจะฮาขนาดนั้นเชียวหรอไปรับชมกันหลังโฆษณาค่ะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
นะคะ ข้อความถึงจะเด้งซินดี้ถึงจะเห็นนะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ
พี่บ่าวเอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
อุ๊ย ว้าย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออผมชอบคันดาบเออ
สวัสดีค่ะ ว่าไงคะสวัสดีค่ะพี่จอ
ผมแอบตดเออ
ย เ
มาช่วยพี่ซินดี้แล้วค่ะ
ดี๋ยวเดี๋ยวคุณจอย นี่เพิ่ง stream ไปไม่ถึงสองชั่วโมงเลย ขอขอมาก่อนขอมาก่อนขอบพระคุณค่ะ เอ่อขอบพระคุณเจ็ดร้อยห้าสิบโดนะคะ ช่วยแล้วเหรอ คือที่เพิ่งมา ไปแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ ตอนแรกอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงว้าว้ายว้าย
อาริส โดเนทมา
ขอบพระคุณค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
เก้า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 ขอบคุณค่ะ อะไรวะนึกไม่ออกอ่ะ อุ้ยอันนี้ปะวะ ว้ายไปไม่ทัน เออ ว่าอ้าคนการแมวว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุมกรีดเลยหูเวอร์ไม่ได้ว้ายไม่ได้ไม่ได้
พี่บ่าว เอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
ว้ายคุณบอสสวัสดี
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออ
ฮะ ฮะ
ผมชอบคัน
สวัสดีค่ะ คุณบอสนวัฒน์เดี๋ยว แกงเวอร์เดี๋ยว คุณบอลลูกคุณจอยปะเนี่ย ขอบคุณค่ะ คุณจอยปะเนี่ย เอลสูตัวนี้เอาแต่ซูมอีกแล้วปะเนี่ย เอลสูเอาให้อะไรนั่นอีกแล้วปะเนี่ย ว้าว
เบลโดเนทมาสองร้อยห้าสิบบาท
คุณการแมว
โอเคนอนก็ได้แต่บวกนะ
ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งนอนอยู่กันก่อน
พี่บ่าว เอ้ย
ไว้
ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออผมชอบคันดาบเออผมแอบตดเออ
ฮะ เฮ้ย
ลดเวลาให้พี่ซินนะคะ
คุณจอยอีกแล้วเหรอ ชี come back รอเล่นกับใจมาก วันนี้ไม่มีน้องหนึ่งนะคะ
พี่บ่าวเอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
ว้ายอันนี้ร้อนหรือเปล่า
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
ร้อนหรือเปล่า รถจะไม่มีแล้วนะ
บวกบวกแม่อย่าพึ่งไป
อ๋อโอเค นึกว่าโดนมารถจะไม่มีเวลาแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ฉันหมดแล้วฉันหมดแล้ว อ่ะอุ๊ย ฝั่งหนูมันตึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พี่บ่าวเอ้ย
อุ๊ย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
พี่จอย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
เฮ้ย
ลดเวลาค่ะ
พี่จอย ปวดตดเลยอ่ะพี่จอย ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเอ้ยผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออ
ว้าอุ๊ย ว้ายเร็ว
ผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
บวกบวก
ว้ายคุณเคเคแรงมาก แรงมากชีแรงมากขอบคุณค่ะ เอออ๋อตีหนึ่งเหรอนี่ว่า
พี่บ่าวเอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออ
เฮ้ย
หนูชอบปะทะค่ะ
หนูชอบปะทะแบบนึงนะอ้า อะไร อ้าว นี่ให้เลยอ่ะ พวกพี่จะยังไง คือจะได้เซตเวลาทีเดียวเลยยังไง ยังไงโทรบอกนี้ด้วยเด้อ ยังไงโทรบอกนี้ด้วยเด้อ ว้าย
จัสเบล donate มาสองร้อยห้าสิบบาท
<laughs>
สักชั่วโมงก็ไม่ได้หรอพี่
มาแล้วคุณกาขอบคุณค่ะ พี่จอยพร้อมยัง <laughs> พี่จอยพร้อมยัง พี่นี่ พี่จอยพร้อมยัง ทำไมยังไม่มีแฟน เออ
พี่บ่าวเอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
พี่ พี่จอ
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
ย เฮ้ย
สู้นะคะ
ขอบคุณค่ะ เออเอาเถอะตีกันเลย ไปเลยกันเลย เออเฮ้ย
จัสเบล donate มาสองร้อยห้าสิบบาท
น่ารัก
ไม่ได้ไม่ได้จะแค่อยากดูซินดี้แงแงยอมแล้ว
โอ้ยอยากรู้ซินดี้อ่ะน่ารักอ่ะขอบคุณค่ะ เอาเลย
พี่บ่าว เอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
โอ้ย วายแรงมาก
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบ เออ
พี่แม็กสุดอะไร
ผมชอบคำดาบ เออ ผมแอบตด
อินนี่
เออ
ตามคำของงับ
โอ้ย สุบๆเย่อ๋ออุ้ยใจดีอ่ะอ้อนก็ให้ได้ด้วยอ่ะให้ให้ดีไปละกันเนาะเพราะว่าดีก็ทำเต็มที่ทุกตาแล้ว อยู่ที่เพื่อนๆอีกเอ่อสามสี่ท่านว่า
พี่บ่าวเอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
โอ้ย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบ
คุณจอยมา
เออ
ลดเวลาให้นะคะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ รู้กี่โมงอ่ะไว้มาเมื่อไหร่ก็มาค่ะ คุณกิมมี่ อ๋อ
กิมมี่ donate มาสองร้อยห้าสิบบาท
กิมมี่โดเนทมาสอง
ขอบพระคุณค่ะ
ห้าสิบบาท เพิ่มเวลาผมขอเล่นยาวยาวนะเล่นยาวยาวนะครับ
เพิ่มเวลาผมขอเล่น
ค่ะ ขอบคุณนะ ผมขอเล่นยาวๆนะครับ เออ เออเนี่ยคือถ้าเกิดตำแหน่งมันเข้ามาแล้วมันเห็นปุ๊บมันก็จะอย่างเงี้ยมันจะว่า
พี่บ่าวเอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบ เออ
เหมือนได้ยินคนเรียกชื่อจอยเหรอ
เออ ผมแอบตดเออ
เหมือนได้ยินคนเรียกชื่อจอยหรือเปล่าคะ
คุณจอย ป้าพี่ขอมาขอมาเร็ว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  พี่ อ้าว จบ
พี่บ่าว เอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
ว้าย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบ
ขอบพระคุณค่ะว้ายใครอะตัวละครลับใหม่แล้ว
เออ ผมชอบคำดาบเออ ผมแอบตด เออ
ยังไม่ง่วงค่ะ
ว้ายคุณแฟรี่ ขอบพระคุณค่ะ แต่ว่าเขาไม่ใช่ member ไง พี่
พี่บ่าว เอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
ใครโดมาคะ
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบ เออ
โอ้ย
ผมชอบคำดาบ เออ ผมแอบตดเออ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ยินพี่ดี้บอกว่าอยากพักแล้ว
แก แล้วมันเหลือสามนาที ผู้หญิงเสื้อชมพูคนนี้จีบได้ไหมหรอ เป็นแฟนซินดี้เองค่ะ ห้ามค่ะ ห้าม
พี่บ่าว เอ้ย
เฮ้
ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
ย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบ
อ้า
เออ
อ้า
ผมแอบตด เออ
ขอร้อง
ขอร้อง หลวงเตงว่ะ
พี่บ่าว เอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
อะไรนะคะ
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบ
ข่อยเหงา
เออ พี่บ่าว เอ้ย
ฮะ
ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบ
โอ้ย
เออ ผมชอบคำดาบ เออ ผมแอบตด
โอ้
เออ
กู
จอยไม่ยอมอย่างมากค่ะ
ใช่ เก่งมาก อย่างไรยังเหลือชั่วโมงหนึ่งให้หนูเนาะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะ
พี่บ่าว เอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบ เออ เออ
สู้มาสู้กลับนะคะ
โอ๊ย พี่พี่ทุกคน คุณการเบ
อง
โอ๊ย
พี่บ่าวเออผมเป็นพี่บ่าวใต้เยอะผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออ
โอ๊
ผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ยอม
ไม่ สมมตินะ ถ้าพี่จอยกระโดมาล้านหนึ่งจริงอะฉันไม่มา stream อีกแล้วนะ คือลาก่อนนะทุกคนทุกวันเนี่ย ว้าย
กัสเบล donate มาสองร้อยห้าสิบบาท
กัสเบลโดเนทมาสองร้อยห้าสิบ
โอเคกัสยอม
โอเคกัสยอม
แง
เอ
เครื่องหมาย
หมาย
อ
สี่เหลี่ยมดีทีที
ปันปันดีทีที
บวกบวก
เอออะไรอ่ะขาดอะไรอ่ะ เมดโลอ๋อว่างเมดค่ะว่างเมด
พี่บ่าวเอ้ย
ว่างเมดโอ้ยใครโดมา
ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
คุณกัสเบลจะไม่ยอมหนูจริงๆหรอ
แล้วฉันเพิ่งส่งเลขห้องไป ได้เนาะคุณเฟนโอ้มันมันมันพอดีวันนี้ไม่มีโอโอ้ย
กัสเบล donate มาสองร้อย
กัสเบลโดเนทมาสองร้อยบาท
ห้าสิบบาท
เออ
ใครก็ได้ช่วยด้วยด้วยพี่ได้เท่านี้นะคุณจอยใจร้ายใจร้ายมาก
ก็ได้ช่วยช่วย ได้เท่านี้ นะคุณจอยมาก
ไม่คือเราแบบคือนี่เพิ่งกดออกห้องเมื่อกี้ แล้วนี่ต้องส่ง <coughs> แล้วนี่ต้องเพิ่งต้องส่งเลขห้องใหม่อีกแล้ว รอนี้หน่อยนะ
พี่บ่าวเอ้ย
เฮ้ย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
จอยจะ
จอยจะไม่ทน
อ่าพี่คะ คือ <coughs> คือเราคือห้าร้อย อะไรอ๋อเออนึกว่าอะไรกันอีก
พี่จอยพอไหมคะตังหนูเหลือ
พี่จอยพอไหม ตังหนู
ทางหนูเหลือแค่นี้
แค่แค่นี้คือ
ห้าสิบบูทได้กี่นาทีวะ สองร้อยห้าสิบบูทใช่ไหมเออ
พี่บ่าวเอ้ย
เฮ้
ผมเป็นพี่บ่าว
ย
สิบนาทีลบได้หรอคะ
เฮ้ย หนูไม่ได้แล้วหนูไม่ได้แล้ว
พี่บ่าวเอ้ยผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบ
โอ๊ย
หมดตัวค่ะพี่จอย
ยี่สิบบาทเท่ากับกี่นาที
พี่จอยผมขอเล่นเถอะเล่นเถอะนะครับ
พี่จอยผมขอนะครับ
อุ้ย แป๊บนึงนะ ขำน้ำลายไหลเลยอะ
ค่ะเราถามได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ยี่สิบบาทเท่ากับกี่นาที
พี่บ่าวเอ้ย
เฮ้ยอะไรอีกคุณด้วย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออ
อ๋อ โอเค นาทีใช่ไหมอะไรอีก
พี่บ่าวเอ้ย
อะไรกันอีก
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ
เบลโดเนทมาสองสิบบาท
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่า ผม
แล้วคือตอนเนี้ย ตอนเนี้ยทุกคนทุกคนคือแบบเหมือนแงะกระปุกกันเพื่อจะมาโดบวกเวลาให้ดิอ่ะ ว่าคือความเหนื่อยมากอ่ะ วันเนี้ยวันเนี้ยมันโคตรตลกอ่ะ
พี่บ่าวเอ้ย
โอ๊ยโอเค
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ
ค่ะว่ายังไงคะคุณด้วย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผม
คุณจอยเห็นความพยายามของคนดูไหม พอแล้วพี่พี่พอแล้ว
เออ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
เออใช่ปะ เฮ้ยรีบๆเข้ามาเร็วๆทุกคน เร็วๆ เออคุณอองแองมาเดิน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 เร็ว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  เออ
พี่บ่าวเอ้ย
เฮ้ยใครอะไรคุณมินว้ายตกใจหมดเลย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ ผมเป็นพี่บ่าวผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
ฉันนึกว่า ฉันนึกว่าพี่จอยโดมาลด
เก๊กระปุกมาร่วมช่วยค่ะ
ขำมากคุณยอปอต้อง พี่อ๋อโอเค
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ
เฮ้ ยอะไร โอ้ยโอเค
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
หลวงเตงวาวาช่วยด้วยคนดูระดมพลเพื่อหยุดคุณจอยคนเดียว
คือทุกคนโดเซตังในกระเป๋าทุกคนแบบเออแบบเหมือนแคะกระปุกมาเพื่อแบบ <laughs> มาสู้กับคุณจอยอ่ะโอเคค่ะ ว้ายอะไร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  <laughs> ขอบคุณพี่จอยค่ะที่ยอมพวกเรา ตัวอะไรดีอ่ะคิดไม่ออก
พี่บ่าวเอ้ยผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออ
อะไรเพื่อนนะ มั่วซั่วไปหมดแล้วอ่ะ
ผมชอบคำด่าเออ
เออเออเอาเอาอีก
โอ้ยนี่จะได้ไหลไหมวะคิงซงคิงซี่อาดูอินวะ
พี่บ่าวเอ้ย
นี่ไง
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ
เออ ขอบคุณค่ะคุณยาปะรถหรือเปล่าเนี่ย
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ผมชอบคำด่าเออ
panic นะ
ผมแอบ
มึงแต่นี่ยับหมามากเลยอ่ะ อ๋อ
พี่บ่าวเอ้ย
เฮ้ย
ผมเป็น
อำลา
อำลาค่ะ
พี่บ่าวเออ
ไม่
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อผมเป็นพี่เออ
เฮ้ย แบบพยายามผมเห็นมากอ่ะว้ายอะไรอีก
ผมแอบตด
ต้องบอกด้วยนะ
บอกด้วยนะ
ว่าบวกหรือ
ว่าบวก
มัน
ลบ
หรือลบ
นะนะ
วุ่นวายมากวันนี้มันวุ่นวายมาก
น้องน้องเฟิร์ส donate มายี่สิบบาท
เฟิร์ส donate มายี่สิบบาท
ถือว่าหนูขอค่ะค่ะเขาที่จอยจอยหนูขอขอขยะค่ะ
ถือว่าหนูค่ะ เขาที่จอย อีกหนูขอ ขยะ
เดี๋ยว หนูลูก ขอขยะกินเข้ามา วันนี้วันอะไรอ่ะ ว้ายว้ายว้ายอะไรอีกอะไรอีก โอ๊ย
น้ำตาลไม่
ไม่ได้
หนูขอร้องค่ะพี่สงสารเด็กตาดำดำดำนะคะ
ชอบ อ่ะเนาะแบบทุกคนอะไรอีกอะไรอีก
เวลาเหลือเท่านี้ก็ขอเถอะนะคะ
เวลาเหลือเท่านี้ก็ขอเถอะนะ
พูดเหรอ
พี่บ่าวเออ
โอ๊ยโอเค
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออ
นึกว่าจะโดนมีใครโดนมาลด โอเค
ผมชอบคันดาบเออ
คือพรุ่งนี้พี่ไม่ไปเปิดร้าน
พี่บ่าวเออ
โอ๊ยตกใจ
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ
มักกี้กบตัวใหญ่ร้องนะคะออฟ
ค่ะ
พี่บ่าวเออ
โอ๊ยพี่จอ
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออ
ย พี่จอ
ผมชอบคันดาบ
ย พี่จอยเหงาใช่ไหมคะ
พี่บ่าวเออ
อะไร
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ
หน่วยเหนื่อยแล้วพี่จอยหยุด
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออผมชอบคันดาบเออผมแอบตดเออ
มวยเหนื่อยแล้วพี่จอยหยุดเถอะค่ะ
น้ำตาลจะวางยานอนหลับพี่จอย donate
น้ำตาลจะวางยานอนหลับพี่จอย
ถาม
มา
โดเนทมา
คำถามได้เลยค่ะ
ห้าสิบบาทบาทแค่นี้ก็จะเอาค่ะค่ะ
ห้าสิบ แค่นี้ก็จะ
แค่นี้ก็ เออขำจนเจ็บอกอ่ะอ่ะพี่จอยพี่จอยอะไรพี่จอ
พี่บ่าวเออ ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ
ย
ผมเป็น
งงไงวายวาย อ่ะอย่าพี่พี่แป๊บนึงนะพี่
พี่บ่าวเออผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อ
โอเค ถ้าเดิมเนาะ อ่ะโอเคค่ะก็ถ้า
พี่บ่าวเออ
พี่
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ย่อผมเป็นพี่บ่าวตดเออ
พี่
อยากเจอพี่จอยค่ะ หลังเซเว่นปิด อะล็อกโค
Where are you พี่จอย ว่าสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งหลิดขุด คา stream โทษฐานขำโอ้ยอะไรคุณจอย ไม่ใช่คุณกัน ปลาดอกสวนมาไง ว้ายว้ายอะไรอีก อ๋อ นี่ให้เลยนะ ตัวละครใหม่นะโมชั่นเพราะว่าพี่ขึ้นมา อะไรอีกล่ะ อ๋อ โอเค
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในบรรยากาศหน้า stream ที่สนุกมาก ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับ stream ซินดี้ซินดี้มีความสุขมากเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆดูกันมาถึงจุดนี้เนี่ยอยากจะเรียนเชิญว่ามานั่งเมาส์มอยพูดคุยหรือเล่นด้วยกันกับซินดี้ใน stream ได้นะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะ แล้วเอาไว้เจอกับซินดี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายปิ้ว